นี่ชอบลูกผมไหมครับ จีบได้นะไอหมอเนี่ย สินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลย
สินสอดสิบหลัก
โอ้สิบล้านผมก็จ่ายได้โหผมแบบผมคือสสคาปิบาร่า
สวัสดีวันปีใหม่ไทยและเทศกาลสงกรานต์ด้วยนะครับ ผมก็เล่นน้ำกันอย่างชุ่มฉ่ำและระมัดระวังด้วยนะจ๊ะ
คลิปนี้เราอยู่กับแมปที่มีชื่อว่า Bangkok Dinner นั่นเอง โอเค เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาเป็นสสคาปิบาร่านะครับผมไม่ใช่ฮิปโปนะ เออเฮีย <laughs> ย้ำนะว่ากูไม่ใช่ฮิปโปนะ กูเป็นคาปิบาร่านะครับผมกูแค่อ้วนเท่านั้นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาป่วนแบบนี้กันดีกว่านะครับผมเดี๋ยวมาหาเสียงดูว่าจะหาเสียงได้หรือเปล่านะครับผมเอ้ยทำไมคนนี้เหมือนพี่แป้งบอยเลยวะ <laughs> ไปกินผมก็ท่ายอ้วนไหมเดี๋ยวอ้วนเลี้ยง <laughs> ระวัง ระวังเนี่ย ระวังกูว่าฉี่ใส่
ไปเกียบทองคำว่ะ
ได้ไปตะเกียบทองคำบ่นี่ซื้อเลย
โอ้โหลอง
โอ้โหเราไม่
ซื้อเลยตะเกียบทองค
รอ
ก็
เดี๋ยวก็
ำนี่
กู
อะ
ไหนอ่ะ
แบบ
ไหนอ่ะ
มันตะเกียบทองคำตรงไหนวะไอ้เหี้ย
ไม่ไม่กดตรงไอ้นี่กดตรงไอ้นี่ใจเย็นตรงด้านซ้ายอ่ะด้านซ้ายอ่ะ
อ๋อได้ซ้ายได้ซ้าย อ้าวเราร้อนตัวโอ้
โอ้ เลยไปไป
โอ้นี่นี่นี่ตะเกียบทองคำว่า นั่งนั่งเอานั่งไม่ได้เหรอ
โอ้ยนั่งไม่ได้อ่ะ
นั่งไม่ได้เหรอ
เอ้า
กินด้วยได้ไหมครับ กินด้วยได้ไหมครับ
ต้องมาโต๊ะอื่นอ้าวทำไมกูนั่งอย่างเงี้ย
กินด้วยกินด้วยได้ไหม
ได้ค่ะนี่ไง
โอ้ยได้โอ้ยตายแล้วตายแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยสวยสวยสวยกูสวย กูสวย
เราไม่รอดสุดท้ายไม่ถือ
กู กู ขอโทษที่รบกวนนะครับคุณผู้หญิงเดี๋ยวผมไปนั่งเออไปนั่งตรงผมละ ไหนไหนตรงไหนเดพวกเรา
ลองมาป้อนผมมาปองลองดูดิ
เฮ้ยเฮ้ยได้ไงได้ไงเฮ้ย
โอ้โอ้โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมีคนป้อนมีคนป้อน
ไม่ต้องแต่งดูนะดิ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสสคาปิบาร่าครับวันนี้มาหาเสียงนะเออ อ่าเรียกก็เรียกผมด้วยผมจะผมจะจัดหมูกระทะฟรีทั้งปีเลยครับ
เออ
เดี๋ยวผมจะจัดหมูกระทะฟรีให้ทั้งปีเลยนะครับผม
เออ เออเออมีกุ้งมามีกุ้งกูจะแดกกุ้ง
เฮ้ยนี่ไงสาวนี่ไงเฮ้ย
โอเคโอเค
เฮ้ยนี่มันอ่าสมัยลูกพ่อเลยว่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะไอ้เหี้ยเดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ย เสื้อกูมีหมูติดอยู่ นี่ชอบลูกผมไหมครับจีบได้นะไอหมอเนี่ยสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลย
สินสอดสิบหลัก
โอ้สิบล้านผมก็จ่ายได้โหผมแบบผมคือสสคาปิบาร่า
ชอบพ่อ
ชอบ <laughs> อุ้ย ชอบพ่อค่ะอุ้ย อุ้ยตายแล้วอุ้ยคาปิบาร่าเขินเขินเขินน้ำแตกเลยกูเขินน้ำแตกเลย
ดี
เขินน้ำพุ่งเลยเขินน้ำพุ่งเลยอุ้ย ชอบคุณอ้วนเหรอ ชอบชอบกินสามชั้นเหรอ มาแล้ว ไม่ค่ะโอ้ถ้าไม่ชอบสามชั้นก็คือไม่ชอบเราแล้วจริง สามชั้นนะหมายถึงกูไม่ใช่หมูที่อยู่หน้ามึง ไอ้สามชั้นที่กูว่าคือกู ปิ้งให้ลูกพ่อกินเนาะโอเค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 ผมหาเสียงครับผมหาเสียงครับ อย่าลืม
ไม่มีเพลงด้วยมีเพลงด้วยเฮีย
อย่าลืมโหวตให้ผมด้วยนะ ผมคือสสคาปิบาร่า ใจดีจริงใจ
ตายเหรอ <laughs>
เสียง
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because.
เราเงียบ เลย
เอาล่ะหลังจากที่เรานะไปหาเสียงมา
เออ
อ้วนเลยอ่ะ
แล้วแล้วก็มานั่งกินหมูกระทะต่อนะทุกคนนะนี่นั่งกินหมูกระทะก่อนเติมพลัง เราจะได้ไปฉีดน้ำในโซนฉีดน้ำ เพื่อไปหาเสียงต่อ อ่ะแดกเข้าไป
เยี่ยงอ่ะ
เราเราจะรู้ได้ไงว่ามันสุกหรือไม่สุกวะ
ก็ก็อันไหนอันไหนคลิกได้ก็แดกได้อะ
กินผักบ้างกินผักบ้างกินผักบ้างดิกินผักบ้างดี
เฮ้ยไม่กินไม่กินนี่อ่ะ
นี่เอาไปผักผักหญ้า
อ๋อนี่กินเลยนี่อืม
น้ำจิ้มน้ำจิ้มเดี๋ยวมันเลี่ยนเดี๋ยวจะกินไม่หมด
ง่องง่องง่อง จิ้มน้ำเอ้ยแบ่งกูบ้างไอ้เหี้ย ฮัลโหล ฮัลโหล bro โอ้ยเหี้ยใส่ใส่ไปห้าได้มาหนึ่ง นี่กินเล
จิ้มอ่ะกูไม่กินน้ำจิ้มอ่ะกูไม่กินน้ำจิ้มไอ้เหี้ยกูหิวของจริงเลยว่ะไอ้เหี้ยกูซื้อมากินเลยว่ะพวกเนี้ย
ย อื ม นี่จิ้มน้ำจิ้มกินเข้าไปเลย
เอ้ยจะตายอะไรเอง
ไอ้เหี้ย
กินเนี่ยว่ะ
กัปตันหิวของจริง
เนี่ย
เอ้ยกูกินมาก ไม่แบ่งกูกินเลยไอ้เหี้ยกู ร้องไห้น้ำตาออกหูเลยจัด
ไอ้ย่างไอ้อ่านี่นี่
ร้องไห้น้ำตาออกหูแล้วกู
อ่าเดี๋ยวสั่งให้เดี๋ยวสั่งให้
ย่างไอ้ย่างโอ้ยกินเนื้อแพงๆใช่ปะ
เอา กิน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 
นี่จัดให้นี่นี่
อะไรอ่ะก็คือเหรอ
อุ้ยดี
เอ้ยเป็นไงเป็นไง
ป่าสายเปป่า
ไงล่ะ
ไอ้เหี้ย
สายเปอุ้ยเนื้อ เอ ห้า
มันได้ตังค์เยอะขึ้นไหมวะ
ได้ นี่ต้องต้องลองกินอันไหนวะอันไหน
เออ
เอ ห้าวะโอเคไหนลองดิว่ามันจะได้เยอะขึ้นไหม
ฮะมันได้ทีละบาทเหมือนเดิม
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยได้ทีละบาท
ไอ้เหี้ยเหมือนเดิมเลยอะไร
ได้ทีละบาทกัปตัน
ไม่ลืม ไม่มันใส่ได้เยอะขึ้นใช่ป่ะเนี่ยเห็นป่ะ
น่าจะมั้ง
มันได้เยอะขึ้นอ่ะ
กัปตันร้านเขาก็บอกอยู่นะว่าหมูกระทะ คำละบาท <laughs> เสียตังค์เยอะขึ้นได้หนึ่งบาทเจ้าเดิม แดกเข้าไป
เสียเลี้ยงเสียเลี้ยงไปไป
ไหนขอดูชั้นสองหน่อยอุ้ยโอ้โห ไม่มีใครเลย <laughs> ไม่
ตอนนี้แม่งยังเต็มอยู่เลยกูนั่งแดกเลยแล้วกัน
ไม่ ไอ้เหี้ยไม่มีใครเลยชั้นสองไม่มีใครเลย
ไหนก็ไม่มีใครแล้วกูนั่งแดกเลย
อุ้ย อุ้ยใครปล่อยเด็กเข้ามาเอ้ย
โอ้มันมีแต่แครอทอ่ะไม่เอาอ่ะ
เอ้ยใครใครปล่อยเด็กเข้ามาเนี่ย
กินอ่ะ ไม่ชอบกินผักอ่ะ
ดีจ้ะหนู มากับใครแม่ไปไหนอะ อ้าวเขาไม่ใช่คนไทยเหรอโอ้โหจบแล้วถ้าไม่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 ใช่คนไทยเสียบายครับ <laughs> ไม่
สบายสบาย
ไม่ใช่คนไทยเสียกูบายครับ เอาไปเจอกันใหม่ครับโชคดีโชคดีโชคดี สำหรับใครที่ดูจนจบแล้วนะครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างฮะชอบหรือเปล่านะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมเลือกพรรคทีมน้องน้อยด้วยนะครับผมเบอร์หกสิบเก้านะครับผมกับนโยบายของเรา สองสาม ข้อนะครับผมก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมคลิปนี้ไปก่อนละบ๊ายบาย
นิ่งไม่ได้โคตรวิ่ง โคตรซิ่ง โคตรวิ่งโคตรซิ่งไม่รู้จริงๆอยู่นิ่งไม่ได้โคตรวิ่ง โคตรซิ่ง โคตรวิ่งโคตรซิ่งไม่รู้จริงๆอยู่นิ่งไม่ได้โคตรวิ่งวิ่งวิ่งโคตรซิ่งซิ่งซิ่งโคตรวิ่งวิ่งวิ่งบอดี้เย็นเจี๊ยบ